ที่เห็นอยู่ในมือของยายธรอยู่นี่ก็คือขันห้าค่ะพี่น้องวันพระวันศีลคนอีสานลางคนก็แต่งบ่เป็นเด้ขันห้านี่เฮ็ดจังใดแล้วก็สิเสริมไปอีกว่ามีขันแปดพร้อมเด้พี่น้อง ขันธ์ห้าขันธ์แปดทำอย่างไรและใช้ในงานพิธีอะไรยายธรสิมาบอกสู่ฟังค่ะ ขันห้าก็จะประกอบด้วย อันนี้ดอกพุดเนาะค่ะเนาะส่วนมากบ้านเฮาก็สิเอาดอกพุดละไหว้พระ นี่เราก็จะไปเก็บดอกพุดมา อันนี้คือหนึ่งกิ่งนะคะ อันนี้คือหนึ่งกิ่งนี่เพิ่นสิเอิ้นอันนึงละนี่ แต่ว่าขันมือใดเฮาเอามาใส่จังซี่ มันจะเป็นคู่หนึ่งประกอบด้วยดอกไม้ห้าคู่นี่ นี่ขันห้าห้าคู่เด้ออยู่ในนี่พี่น้อง แล้วเราก็เอาเทียนมาใส่ เทียนมาใส่ในนี่ก็สิเป็นนี่ ประกอบเข้ามาแบบนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นขันห้าพี่น้องคะใส่ในงานบูชาไหว้พระรัตนตรัยบูชาพ่อแม่สมมาพ่อแม่ไหว้ครูบาอาจารย์เพิ่นใส่ขันห้าเด้อนี่เด้อนี่ขันห้าแล้วบัดที่นี่จะมาเสริมหลายคนหูจักอยู่ขันห้าแต่ว่าขันแปดนี่เฮ็ดจังใดมันใส่ในงานพิธีอีหยังขันแปดเพิ่นก็สิเอาดอกไม้มาใส่พี่น้อง เอาดอกไม้มาใส่ตืมอีกสามคู่นี่สามคู่ด้วยนี่นะใส่เข้าไปสามคู่ปุ๊บแล้วก็ใส่เทียนเข้าไปอีกสามคู่พี่น้องขันห้าขันแปดจะใช้จะใช้จานเดียวกันเด้อจะใส่ขันเดียวกันเด้พี่น้องเพิ่นสิบ่แต่งต่างหากได้ตามปึงบ้านยายธรน่ะเพิ่นสิบ่แต่งต่างหากใส่ในหยังวตีขันแปดนี่ใช้ในงานบวงสรวงไหว้ศาลปู่ตา งานบวงสรวงใหญ่ๆเป็นเป็นขันคารวะ อันนี้เป็นขันคารวะตราบใดที่เป็นขันแปดนี่เขาเอิ้นว่าขันคารวะ อันขันห้าเป็นขันบูชาเด้ออันนี้คือขันคารวะพี่น้องนะวิธีวิธีไปไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจังใดวะตินี่เอาดอกไม้มาก่อนสามคู่นี่เวลาเพิ่นไปศาลปู่ตาบ่เพิ่นสิแต่งไปพร้อมนี่ล่ะ แต่งไปพร้อมปุ๊บไปฮอดปุ๊บเพิ่นก็สิไหว้เพิ่นสิไหว้นี่ขันห้าก่อนเด้พี่น้องเออนะโมตัสสะเพิ่นจมปากจมคอไปแล้วเพิ่นก็สิวางลงศาลหรือว่าศาลวางลงที่บวงสรวงปึ๊บบ่พี่น้องวางลงระบาดที่นี่เพิ่นก็เอาดอกไม้นี่ล่ะดอกไม้ใส่ตื้มไปอีกสามคู่แล้วก็วางเทียนไปอีกสามคู่เออแล้วเพิ่นก็ยกขันเดิมนี่ล่ะคือนอกขึ้นมาใส่หัว แล้วก็วางลงไปอีก เพิ่นก็เอิ้นว่าขันบูชาและขันคารวะอยู่ในขันเดียวกันอยู่ในจานเดียวกันนี่พี่น้องเออหลายคนสิฮู้เนาะว่าขันห้าแต่ว่าขันแปดนี่บ่ฮู้แล้วก็ใส่ในงานอีหยังเนาะเออบ่รู้อีหลีผู้ลางคนก็บ่รู้อีหลีล่ะพี่น้องขันแปดคือขันคารวะเด้อขันคารวะศาลพ่อภูมิเจ้าที่ใหญ่ๆเวลาเพิ่นบวงสรวงเพิ่นต้องมีขันแปดนำเด้อพี่น้องแต่บางที่เพิ่นขันเพิ่นเป็นโต๊ะใหญ่ๆเพิ่นสิจัดคนละคนละจานคนละขันเลยพี่น้องขันห้าตั้งหากขันแปดตั้งหากแต่บาบันยายธรน่ะคืออยู่ในอันเดียวกันบูชาและคารวะค่ะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้วันศีลยายธรสิมาเว้าเรื่องขันห้าขันแปดสู่ฟังค่ะ